ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ นี่นะฮะก็โปรเจกต์ใหม่นะฮะ Prototype นะครับผม ก็เพิ่งลองเข้ามาเล่น ก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะฮะก็ ไม่รู้นะว่า <laughs> จะเล่นได้ดีหรือเปล่านะ โอ้โห jump space bar <coughs> jump โหลดนะฮะ เริ่มเล่นแต่แรกเลยนะฮะ โอ้ย Very attack คลิกเมาส์ซ้าย and special คลิกเมาส์ขวา to discover new hand to hand combo โอเค กูเข้าใจแล้ว โอ้ เป็นฉากนะฮะ NYC New York City Taxi เหี้ยไส้เดือนเหรอไส้เดือนเลื้อยเหรอ เอาเขียนดู โดดลงมา โดดลงมาแล้ว เฮ้ย ใครโดดลงมา <laughs> ลุยมัน ยิงมัน อะไรล่ะ อะไรไอ้สัส นี่ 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 ลูกเตะ นี่ ลูกเตะ เฮียไอ้สัส ตัวเฮียสัตว์มีซอมบี้ด้วย นี่ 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 นี่สัตว์ตัวเฮียอะไรเพียบเลยสัตว์ไอ้เฮียอ้วนไอ้เฮียอ้วนเอา อ๋อกดชิปนะฮะเพื่อวิ่ง โอ้สุโกยนะฮะ วิ่ง นี่กระโดดโคตรสูงเลย นี่ บินไปแล้ว สกอย คนเฮียเนี่ย นี่จะกระโดดเฮียไหนสัส Objective complete นะฮะ อ๋อโดนแดกเนาะ จะไปยิงมันไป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  บ้า นี่ กระโดดมาแล้ว ตุ้ม นี่อะไร สุโกยนะฮะ เละ วุ่นวายอย่างนี้เนี่ย เจอท่านี้กู ตูม เละ แอบอะไรสัตว์ แง่แบบเจอท่านี้กู นี่ไง ตายหมดพวกมึงอะ นี่นี่ตัดแต่สัตว์ตัดขาด อ้าวเฮียระเบิดเฉยแล้วนี่มันจะกระโดดไปไหนล่ะ อีสไลด์สไลด์หนอ นี่สไลด์ อะไรเรื่องมึงจะออกกันขนาดนี้ ไอสัตว์แม่งอยู่ไหนเนี่ยเหี้ยกระโดด ถีบ บุช นี่ถีบซะ อะไรลุง นี่ตัดหมด นี่อย่าขวางทางกู นี่ระเบิดให้หมด อีกตัวหนึ่งเลย มึงจะวิ่งไป ไหน ไปซะน้อง เก็บอาวุธยังไงเนี่ย นี่บุ้ม เละ Objective complete นะฮะไปต่อฮะ นี่บินบิน ตูมเละ นี่ลูกเตะพิฆาตตูมกูก็กระเด็น นี่ กระตุกอะไรขนาดนี้ ลูกถีบ อ๋อซูมเฮียอะไรนะ โอ้รถถังนะฮะ อ๋อยิงมั่วเลยเฮีย โคตรเกรียนเลย กายล่างนะท่าน อ๋อ ก้อนเฮียมือท่านนะ นั่นมือมึงเหรอเฮีย อีทิ้งใส่ระเบิด นี่กระโดดแล้วก็ทิ้งตัว เดะตูม กระโดดก่อนนะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาอัดมันตูม ไม่หมดอีกเลย นี่ ทิ้งตัวอัดมัน เลอะนี่ ฉันจะวิ่งวิ่งไป นี่ ตูม นี่กระโดดได้ กระโดด อ้าว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรสัก โอ้ เห็นหน้ามันกูก็ไม่ครบแล้วสัก อ๋อข้างแล้วสักเปลี่ยนร่าง อีเอีย อย่า อย่า อย่าอย่าไงล่ะระเบิดด้วยจากข้างหลัง เพื่อความสวยงามนะฮะ เดี๋ยวไม่ทันจะเพี้ยอะไรกระเด็นแล้ว อะไรสัตว์นี่มึงอะไรล่ะกูตัดครึ่งเลยสัตว์เอ้าเพี้ย โอ้โหรถถังอะเนี่ย นี่เจอนี่เจอกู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  มึงเจอกูสัตว์ กระโดดแล้วเนอะ มึงเจอกูตูมอะไรฟันเฮี้ยกูนึกว่า กดแท็บนะฮะเพื่อเลือก กระโดดฟัน นี่ เละ ยังกูยังไม่เลือก วิ่งขึ้นตึก พอออกไปสไปเดอร์แมนนี่ ไงล่ะ สัตว์ไม่มีใครสู้ได้อย่าปึ๊บ อยู่ตรงไหนเกิน โอ้ยมึงขึ้นมาทำไม สัตว์ตามขึ้นมาถึงนี่เลยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ฟันฟัน นั่นแหละ อยู่ข้างบนเหรอ ฟันฟันฟันอ่ะจื้อกึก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  ยิงเหี้ยอะไรใส่กูเนี่ย นี่วิ่งขึ้นไป ฟันมันเลย มึงฟันอะไรของมึง สุโกยซอยแหลกฟันมันแฟบ <laughs> ชนะแล้วพวกนายฮ่าฮ่า ชุดมึง ติดตรงตาหน่อยเฮียช่วยเฮียอะไรได้นะแต่เห็นก็โดนยิงนะ เราต้องจัดการมัน เฮลิคอปเตอร์มาฮะ เอาติดเฮียอะไรวะเนี่ยสัส โอ้นี่มากันใหญ่เลยสัส complete แล้วนะให้กูไปไหนอะ นี่ วิ่งไป เร็ว นี่เละ เจอปืนนี้กู ไปยิงอากาศสัตว์ ไป ต้องไปจัดการฮอมัน เฮีย เจอฟันฮอตุ้มมารถถังซะ ไม่ใช่อันนั้นไอ้เฮียเลือกผิดอันเลยสัตว์ มึงต้องเจออันนี้สัตว์ นี่มึงยิงมาทำไมเนี่ยสัตว์ นี่กูถีบยังพัง มึง นี่ต่อย มึง ดูพลังเข้ามาแล้ว โอ้โห เฮียออกมาในไส้เดือนไหนสัตว์ นี่ปล่อยไส้เดือนนะระเบิดหมด กูปล่อยไส้เดือน เสื้อแม่งมันแผลบเลยสัส <laughs> ขำเฮียอะไรสัส เอาเฮียอุบาทโตเหรอ ฉากฮะแล้วเดินมาเจอใครฮะ นี่จะเจอผู้ใคร พ่อของตายไม่ช่วยกูสักครั้งเลยสัส พอฮะ มองไม่เห็นเราอะ ทำไมมึงไม่มาช่วยกู มึงเป็น Prototype ไง น่าเปิดตัวนะฮะปฐมบท Prototype นะฮะ ที่เล่นในสัตว์ เล่นตั้งนานนะโคตรแหลกเลย <laughs> เฮีย โหลด เฮียอะไรก็โหลดนะสัส ขึ้นโหลดดีไหม18 วัน ที่ผ่านมาเอ้ยแต่ก่อน18 วันหลังเกิดเหตุนะฮะ จะเอาตัวเรามาทดลองนะฮะสีแดงนะเลือดเต็มเลย ให้เขียนดูฮะกดโหลดไปเลยนะฮะ loading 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 นะ loading ตึ๊ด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  ปวดตูด ถ้าวิ่ง นี่กระโดดเหนือมนุษย์ ฮะ เฮลิคอปเตอร์ no อย่าตามกู no วิ่งเร็วๆดิ กูถีบรถแม่งเลย นี่กูวิ่งหลบแบบในหนังหนีหลบกระสุนไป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 เอาพี่รถไม่เกี่ยวพี่ นี่ ทำลายข้าวของ วิ่งเธอไอ้สัส กระโดด ได้แค่นี้เหรอ นี่กระโดดแบบ